สวัสดีครับผมธาราครับพาลูกค้าทุกท่านครับเข้ามาชม พื้นที่ที่ต้องการขายอีกหนึ่งพื้นที่ทำเลทองครับพื้นที่ค้าขายทำเลค้าขาย ตรงนี้ มีบ้านหนึ่งหลังครับแล้วก็มีห้องเช่าท้ายแปลง ในเนื้อที่100ตารางวา ด้านหน้าติดถนน ทางลัดนะครับจากบ้านท่าตูมไปบ้านท่าประชุม ซึ่งถนนเส้นนี้ครับจะเป็นเส้นทางลัด ในช่วงที่รถติดบริเวณเส้นทางหลักหน้าอบต.ท่าตูมครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นทางเลียบแม่น้ำปราจีนบุรี การสัญจรไปมาค่อนข้างจะเยอะครับ เหมาะมาเปิดร้านขายของครับ ขายอาหารตามสั่งช่วงทั้งวันหรือว่าจะขายเป็น พวกไก่ทอดหมูทอด ก็ได้ครับเปิดเป็นร้านสะดวกซื้อเป็นมินิมาร์ทมินิช็อปครับถูกดี พวกนี้ได้เลยครับ อยู่ใกล้โรงงานนะครับมีโรงงานหนึ่งโรงงานครับอยู่บริเวณใกล้เคียง ในช่วง เดินทาง ช่วงเช้าครับเดินทางไปทำงานและก็ช่วงออกกะครับ ก็จะมีพี่น้องพนักงานใช้เส้นทางนี้เป็นจำนวนมาก นะครับหรือว่าหากท่านต้องการเปิดเป็น ร้านขายของสดครับเป็นหมูไก่เป็ดพวกนี้ฮะ หมูไก่เป็ดเนื้อพวกนี้ก็ได้ครับทำเป็นนิช็อปทำเป็นมินิมาร์ทมินิช็อป ได้เลยครับ ซึ่งเส้นทางนี้ก็ยัง ไม่มีร้านประเภทนี้อยู่นะครับ ก็สามารถมา ชมมาลงทุนได้เลยครับ ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี100ตารางวาครับเป็น บ้านพร้อมบ้านเช่าด้านท้ายนะฮะ แต่ต้องรีโนเวทใหม่นะครับเพราะว่าบ้านค่อนข้างจะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แปลงนี้ขายยกแปลงอยู่ที่ 1,450,000 บาทครับ 1,450,000 บาท เนื้อที่100ตารางวาทำเลค้าขายได้ตลอดชีพ นะ เป็นมรดกให้ลูกหลานนะครับได้เลย สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 ครับ นะครับด้านท้ายแปลงก็จะมีห้องเช่าครับอยู่3ห้องนะแต่ค่อนข้างจะทรุดโทรมนะครับเราต้องมา ปรับปรุงเพิ่มเติมเสริมแต่งเอาตามความต้องการของท่านเลย นะหรือจะรื้อออกแล้วก็ทำเป็นนิมาร์ททำเป็นมินิมาร์ทมินิช็อป ได้เลยครับ เปิดเป็นร้านเสริมสวย ร้านตัดผม เสริมหล่อเสริมงามนะร้านซ่อมมอไซค์ ก็ได้ครับ เป็นร้าน service พวกนี้ครับ เปิดเป็นออฟฟิศ ทำเลแบบนี้ก็ค่อนข้างจะ หาคนขายยากแล้วนะครับทำเลที่ติดถนน ถ้าเกิดท่านกำลังมองหาพื้นที่ประกอบกิจการประกอบธุรกิจ นะหรือว่าจะซื้อเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานครับ นี่แปลงนี้แนะนำเลย 1,450,000 ครับในเนื้อที่100 ตารางวา สามารถเข้ามาอยู่มาพักอาศัยได้เลยครับถ้าเกิดท่านไม่ต้องการรีโนเวท แต่ถ้าจะรีโนเวทก็ ใช้เวลานะครับ นะครับถ้าตรงทางเส้นนี้ครับก็ออกไปท่าประชุมครับไปอำเภอศรีมหาโพธิ์ไม่ไกลครับ ถ้าเราวิ่งออกไปทาง เส้นฝั่งนี้ก็จะออกไปบ้านท่าตูมออกไปสี่แยกท่าตูมครับไปนิคมอุตสาหกรรม304ไปบ้านโป่งไผ่นะสี่แยกท่าตูม นะครับถ้าเราไปทางนี้ นะออกไป หลังถ้ำ นะออกไปโคกกระท้อนออกกบินทร์บุรีได้ครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ ประชากรหนาแน่นนะฮะ สนใจติดต่อธาราครับเบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 ครับ ด้านข้างครับก็จะมีทางนะครับแต่ตรงนี้เป็นทางใช้ร่วมกันนะครับไม่ใช่ทางสาธารณะครับ แต่อนาคต ก็น่าจะเป็นทางสาธารณะอยู่นะครับแต่ว่าต้องรอเวลาแต่ตอนนี้เขาเปิดให้ใช้ ร่วมกันนะครับด้านข้างนะครับตรงนี้ด้านข้าง เนี่ยครับแนวเขตของเราครับมาจนถึง แนว สังกะสีตรงนี้ นะครับ เข้ามาหากต้องการขยายครับเลยเข้าไปครับมีเนื้อที่1ไร่ครับตรงนั้นขายอยู่ 800,000 นะขยาย ได้ครับ